สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลังนับตั้งแต่วันที่ สิบหกถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษ หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม โดยประมาณนะคะ เอาละชาวเมษทั้งหลายคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนี้ เราก็คงจะต้องไปโฟกัสกันที่ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะสำหรับดาวศุกร์จะโคจรเป็นอุจจาวิลาสโยกหลังลัคนาเกิดในตำแหน่งแห่งลาภผลไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะคะ ก็เลยทำให้ในช่วงนี้ค่ะเจ้าชะตาคุณกำลังจะได้รับผลที่ดีมากๆจากดาวศุกร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภเงินทอง รวมไปถึงความรักความสัมพันธ์ เพราะดาวศุกร์นั้นจะโคจรเป็นปริวัติเกษตร ร่วมกับดาวพระราหูและดาวพฤหัสบดี ที่โคจรในตำแหน่งการเงินของชาวเมษนะคะส่งผลให้นะคะ คุณนั้นเป็นลัคนาราศีที่มีเกณฑ์ จะได้ลาภก้อนโต จะได้เงินก้อนใหญ่ คิดหวังสิ่งใดก็มีเกณฑ์สำเร็จได้ง่ายกว่าผู้อื่นนะคะ เรียกว่าคุณนั้นจะมีข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้าหาแบบไม่คาดฝันเอาล่ะบางคนนะคะ คุณจะมีรายรับจากโปรเจกต์จากโครงการที่ทำนะคะ เนื่องจากดาวเสาร์นะคะ ที่โคจรเดินหน้าได้ในลาภะนั้น จะหนุนให้ดวงการงานของเจ้าชะตา จะมีความโดดเด่นมากกว่าใคร อย่างไรก็ตามค่ะ ในข้อเสียเนาะช่วงนี้ก็ถือว่ามีเหมือนกันนะคะ ชาวเมษ เนื่องจากดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวอังคารจะโคจรถอยหลังอยู่นะคะ จึงทำให้หลายคนนั้นมีเกณฑ์จะเกิดความวุ่นวาย หรือว่าจะมีความวิตกกังวลใจในประเด็นเกี่ยวกับครอบครัว ญาติพี่น้อง ที่อยู่อาศัย รวมไปถึงยวดยานพาหนะ ที่คุณจะต้องใช้อยู่เป็นประจำก็ได้ เอาล่ะมีโอกาสที่คุณจะต้องเสียเงินซ่อมบ้าน ซ่อมรถ อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนดาวอาทิตย์ค่ะดาวเจ้าเรือนปุตตะก็ถือว่ายังเป็นดวงดาวที่จะโคจรหนุนส่งโอกาสให้ชาวเมษทั้งหลายจะได้เริ่มต้นลงมือทำในสิ่งใหม่ๆในช่วงนี้ค่ะคนที่หางานสมัครงานก็มีโอกาสจะได้รับข่าวดีเข้ามาหรือว่าบางทีช่วงนี้เป็นไปได้ว่าคุณนั้นจะได้ร่วมงานกับเด็กๆกับคนที่มีอายุน้อยกว่าซึ่งก็แน่นอนนะคะว่าบางครั้งบางทีคุณก็อาจจะหงุดหงิดอารมณ์เสียเพราะผู้คนเหล่านี้อยู่บ่อยๆนะคะอย่างไรก็ตามนะคะดาวอังคารที่ยังโคจรถอยหลังนั้นอาจจะส่งผลให้สิ่งที่ชาวเมษคาดหวังรอคอยอยู่จะมีความล่าช้าเข้ามาหรือจะเป็นตัวคุณนั่นล่ะค่ะชาวเมษที่จะรู้สึกเบื่อหน่ายไม่ค่อยจะกระตือรือร้นอย่างที่ควรจะเป็นนะคะตรงนี้ก็อย่าไปหงุดหงิดอารมณ์เสียกับเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้เอาล่ะในหลายท่านนะคะปลายปลายเดือนนี้นะคะคุณก็มีโอกาสจะได้เจอกับมิตรสหายเก่าๆเจอกับคนที่เคยรู้จักในอดีตที่ผ่านเข้ามาซึ่งถ้าเป็นคนที่เรารู้สึกดีด้วยก็ดีไปนะคะแต่ว่าบางคนที่อาจจะซวยหน่อยก็กลายเป็นว่าศัตรูเก่าๆคนที่คุณไม่ชอบหน้าอาจจะมีเหตุให้ต้องวนเวียนกลับมาเจอกันอีกครั้งก็ได้นะคะ ดวงการงานตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคมเป็นต้นไปค่ะดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าไปโคจรอยู่ในภพกัมมะอยู่ในเรือนการงานของชาวลัคนาราศีเมษและตรงนี้ถือว่าจะส่งผลดีนะคะในเรื่องของการที่คุณนั้นจะได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆหลายคนก็จะได้โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาหรือจะได้ขยับขยายกิจการร้านค้าและบางทีนะคะก็แปลว่าตัวของคุณนะคะชาวเมษอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทางเข้ามามากขึ้นส่วนในท่านที่กำลังสมัครงานหางานอยู่ก็มีเกณฑ์จะได้งานอย่างที่หวังนะคะคนทำธุรกิจก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเปิดกิจการร้านค้าเหมาะกับการที่จะได้เริ่มต้นลงมือทำในสิ่งใหม่ๆและถ้าหากคุณเป็นคนทำงานประจำนะคะก็นับว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งให้สูงขึ้นนะคะถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจนะคะก็จะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาช่วยอุดหนุนเข้ามาใช้บริการคุณจึงถือว่านะคะในช่วงนี้ค่ะชาวเมษคุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวดอกผลที่คุณได้ลงทุนลงแรงมาก่อนหน้านะคะ ใดๆก็ตามค่ะ หลังจากวันที่ ยี่สิบ มกราคมไปแล้ว ดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกร ก็อาจจะทำให้ในช่วง สิบ วันสุดท้ายของเดือนมกราคมนั้นนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่ชาวเมษอาจจะถูกดิสเครดิต ถูกทำลายชื่อเสียง หรือว่าจะมีศัตรูในที่ทำงาน มีคู่แข่งขันทางธุรกิจ เข้ามาสร้างความปั่นป่วนความวุ่นวาย ให้เกิดกับคุณนะคะ ดวงการเงิน ก็แน่นอนค่ะว่าเกือบตลอดทั้งเดือนมกราคมนี้ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงิน จะโคจรเป็นลาภเป็นผลในตำแหน่งลาภะจึงจัดว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาจะหาเงินง่ายจะใช้เงินคล่อง และในมุมที่ดาวศุกร์นั้นโคจรสัมพันธ์กับดาวพระราหู แม่หมอก็มองว่าคุณนั้นนะคะจะโดดเด่นดวงดีนะคะ เด่นทั้งเงินเด่นทั้งโชค จะเป็นช่วงที่หาเงินได้เยอะ มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่ หรือจะมีรายได้จากหลากหลายช่องทางนะคะ บางท่านก็จะมีโชคแบบฟลุกๆแบบไม่คาดฝันเข้ามานะคะแต่ว่าในมุมที่ดาวศุกร์โคจรร่วมกับดาวเสาร์นั้น แม่หมอก็มองว่าอาจจะเป็นโอกาสนะคะที่หลายท่านจะได้เงินก้อนใหญ่จากการทำงานจากการค้าธุรกิจ โปรเจกต์ที่ทำ เพียงแต่อาจจะต้องแลกมากับความเหน็ดเหนื่อยก่อน ตามลักษณะของดาวเสาร์นะคะเอาล่ะโดยภาพใหญ่นั้นเนาะการเงินรายได้ของชาวเมษในช่วงนี้ ก็ถือว่าจะมาจากน้ำพักน้ำแรง มาจากความขยันขันแข็งเป็นเบื้องต้นนะคะ คนค้าขายคนทำธุรกิจ ถือว่าจะมีผลกำไรที่น่าพอใจ จะมีเครดิตทางการเงินที่ดูดี มีความน่าเชื่อถือ หลังจากวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมไปแล้วนะคะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งวินาศนั่นก็แปลว่าเงินทองผลประโยชน์ที่มีอาจจะต้องเก็บไว้เป็นความลับไม่เปิดเผย ชาวเมษอย่าได้ไปโอ้อวดความร่ำรวย มีโชคมีลาภก็ขอให้เงียบๆเข้าไว้ ไม่อย่างนั้นคุณจะซวยเอาได้นะคะ ดวงความรัก นอกจากดวงการเงินของคุณจะมีความโดดเด่นแล้ว เส้นทางความรักของชาวเมษในช่วงนี้ถือว่าจะดีไม่แพ้กัน ดาวศุกร์เมื่ออยู่ในลาภะนั้นนะคะ ก็จะทำให้เจ้าชะตาช่วงนี้ จะดูดีจะมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมนะคะ จะดูน่ารักมากเป็นพิเศษในสายตาผู้คนรอบตัว ใครที่ยังโสดนะคะ คุณมีโอกาสจะได้พบรักแบบกระทันหันนะคะ อาจจะได้เจอกันจากการทำงานจากกิจกรรมต่างๆ หรือว่าจะมีคนเข้ามาทักชาวเมษเนาะจากช่องทางออนไลน์ก็ได้ ส่วนคนมีแฟนมีครอบครัวแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณอยู่ในจุดที่ดี คนรักจะคอยช่วยเหลือสนับสนุน หรืออาจจะให้ของขวัญของฝาก ให้โชคให้ลาภกับชาวเมษในช่วงนี้ก็ได้ อย่างไรก็ตามค่ะ ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ก็แปลว่าในช่วงปลายๆเดือนมกรานั้น ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะจืดจางลงไปบ้าง ประมาณนี้นะคะ ดวงสุขภาพก็สำหรับดาวอังคารนะคะ ที่จะโคจรถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีมิถุนอีกครั้ง ถือว่าจะส่งผลให้ชาวเมษทั้งหลาย คุณจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนะคะ อาจจะขี้หลงขี้ลืม หรือบางทีจะซุ่มซ่ามใจลอยอยู่บ่อยๆ ยังไงคุณก็จะต้องระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นในบ้าน ไม่ว่าจะลื่นล้มจะเดินสะดุดนั่นนี่ แล้วจะเจ็บตัวนะคะ จะฟกช้ำหรือว่ามีบาดแผลได้ค่ะและสิ่งที่คุณจะต้องระวังให้มากในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นมลพิษ เป็นฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ที่อาจจะส่งผลให้คุณไม่สบาย เป็นภูมิแพ้ น้ำมูกไหล หรือว่าจะมีอาการคัดจมูกเกิดขึ้นได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องพี่คิม ห้าหกสาม Channel ด้วยนะคะ ยังไงเนาะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ และหากท่านใดค่ะที่ใจดีกว่านั้นคุณก็สามารถที่จะช่วยกันกด Donate Super Thanks นะคะ หรือจะช่วยกันซื้อของในตะกร้าที่แม่หมอปักเอาไว้ก็ได้นะคะ ยังไงแม่หมอและก็ทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องของเรามาโดยตลอดด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ